สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
ชื่อณัฐิตาเพชรงามค่ะ ชื่อเล่นชื่อก้อค่ะ
ค่ะพี่รู้จักที่นี่ได้ยังไงคะ
ก็ตอนแรกก็ search อินเทอร์เน็ตก่อนนะคะ แล้วพอดีมันขึ้นเป็นอันดับแรก ก็เลยเลือกที่จะติดต่อมา จริง ๆ แล้วว่าติดต่อมาตั้งแต่ปีที่แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ว่างมา แล้วคราวนี้ก่อนที่จะตัดสินใจเรียนที่นี่ก็คือถามเพื่อนด้วย พอดีมีคนรู้จักเขามาเรียนก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ก็เลยตัดสินใจมาที่นี่ค่ะ ก็ตอนนี้เรียนกับครูตุ๊กกับครูปุ้ยค่ะ ตอนนี้กำลังเรียน
เรียนอะไรคะ
pattern ค่ะเล็บ pattern นะคะ
ค่ะแล้วเรียนกับคุณครูไปรู้สึกยังไงบ้างคะ
ก็สนุกดีค่ะ <laughs> คุณครูให้ความรู้ ก็อันไหนเราไม่รู้เราก็ถามอะค่ะถามได้ค่ะ
ค่ะ ประทับใจอะไรบ้างคะ
อย่างเมื่อวานนี้มีเรียน management ใช่ไหมคะ ก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะ เพื่อที่จะ
ค่ะ
แต่ตอนนี้ก็ยังไม่รู้ว่าจะไปเปิดร้านเองหรือว่ายังไงนะคะ แต่ก็ได้ความรู้ค่อนข้างเยอะ ถ้าเกิดเราคิดจะลงทุนทำธุรกิจตรงนี้ค่ะ
ค่ะ อยากให้เชิญชวนสำหรับผู้ที่สนใจเรียนเล็บอะค่ะ
ก็ ลอง search เข้าไปอินเทอร์เน็ตดูนะคะ ก็มีอะไรเยอะแยะที่มีให้เรียนนะคะ ค่ะ
ขอบคุณนะคะสวัสดีค่ะ